สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีกันย์ลัคนากันนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในปีหน้านี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เป็นทิศทางเป็นแนวโน้มนะ ว่าเอ่อมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ต้องขออภัยก่อนที่หายไปนานนะ เอ่อ ภารกิจค่อนข้างมากอะนะคะ มันปลีกตัวมาค่อนข้างยากหลายอย่าง แล้วก็ ย้ำกันเหมือนเดิมนะคะ ว่านี่ก็ยังไม่ใช่ดวงส่วนตัว เป็นดวง ทั่วไป อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้นะคะ แต่ว่าดวงคลิปนี้ก็เป็น general reading เป็นแนวโน้มนะคะ เป็นแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เป็นดวงรวม เป็นดวงทั่วไปนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวก็รับชมไว้เป็นไกด์ไลน์ อ่า ชาวราศีกันย์ ขอดูหน่อยค่ะว่าคนโสดนะความรักของคนโสดในปีหน้าค่ะ คนโสดชาวราศีกันย์ในปีหน้า ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ เป็นยังไงกันบ้าง ขอดูหน่อย เป็นคนช่างเลือกเหมือนกัน คนโสดชาวราศีกันย์ ช่างเลือก ไม่ใช่เลือกมาก ช่างเลือก เรามีสิทธิ์ที่จะเลือก เราก็อยากที่จะเลือก ว่าถ้าเราอยากจะรักใครสักคนนึงนะคะ เราก็อยากจะได้คนที่เข้ามาแล้ว ไม่ใช่ว่าจะมาทำให้เราแย่กว่าตอนที่เราอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าคุณน่ะเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้ ผ่านความเหงา ผ่านความเศร้า ผ่านความเสียใจ ผ่านความเจ็บมาเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นคุณรู้สึกว่า ถ้ามีแล้วไม่ดีอ่ะ ไม่มีดีกว่า อยู่คนเดียวได้อยู่แล้ว ไม่มีปัญหานะคะ มันเลยทำให้ที่ผ่านมา คุณไม่ได้โหยหาขนาดนั้นนะคะ คุณรู้สึกว่า พึ่งพาตัวเองได้มาตลอดอะนะคะ เป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้มาตลอดที่ผ่านมานะคะ เป็นคนที่ใช้สมองมากกว่าหัวใจในเรื่องความรักนะคะ ข้อดีคืออะไร ข้อดีคือเราจะไม่โดนหลอก เราจะไม่รีบจนไปคว้าอะไรมาก็ไม่รู้นะคะ แต่ข้อเสียก็คือมันจะทำให้เรามีครอบครัวนะคะ มีครอบครัวหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ช้ากว่าเพื่อนๆนะคะ ซึ่งอันนั้นเนี่ย อ่า มันอาจจะไม่ได้เป็นข้อเสียสำหรับคุณอะนะคะ เออ คนนอกอาจจะมองมันเป็น มันเป็นความเป็นห่วงด้วยแหละ ไพ่สิบถ้วยเนี่ย มันเป็นความเป็นห่วงของครอบครัวนะคะ เป็น อาจจะเป็นหมายถึงครอบครัวเป็นห่วง หรือว่าคนรอบตัวเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย คุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงว่า เออ ทำไมยังไม่มีครอบครัวอีก ยังไม่มีแฟนอีกอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ว่าตัวคุณอะถามว่า ถามว่าหวั่นไหวไหม ไม่หวั่นไหวเลยนะคะ ชิลมาก เป็นคนที่มองความรักในแบบที่ ถ้ามีต้องดี ถ้าไม่ดีไม่มีดีกว่า แบบเนี้ย เหตุผลที่ทำให้คุณยังโสด เพราะคุณไม่รีบ แล้วจะมีใครเข้ามาไหมในปีหน้านี้ จะมีคนเข้ามาสองคน คนแรกเข้ามาในแบบสไตล์ที่สายเปย์เลยนะคะ ฉันรวย ฉันพร้อม ฉัน support ฉันดูแลเธอได้นะ มาในแบบสายเปย์เลย แต่คนคนนี้จะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่ายังไม่ค่อยวางใจเท่าไหร่ หรือรู้สึกว่าเขาทำให้คุณรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง มีอะไรที่น่าสงสัย อย่างเช่นหุยรวยจังเลยทำจริงๆแล้วทำธุรกิจอะไรถูกกฎหมายหรือเปล่าประมาณนี้สมมุตินะคะ ส่วนคนที่สองนะคะ คนที่สองถึงจะเป็นคนที่ คุณ เอ่อรู้สึกมั่นคงที่จะคุย แต่คนแรกเนี่ย มีความเป็นผู้ใหญ่ นะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ดูเก่ง ดูเป็นนักธุรกิจอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ฐานะดีนะคะ สายเปย์นะคะ แต่คุณกลับรู้สึกไม่ชอบ แต่คนที่สองอาจจะอายุน้อยกว่าคนแรก หรืออายุน้อยกว่าเรา หรือคุณรู้สึกว่าเขาด้อยกว่าคุณ โปรไฟล์อาจจะไม่เท่ากัน แต่คุณรู้สึกสบายใจที่จะคุยกับคนคนนี้นะคะ รู้สึกสบายใจที่จะได้ปรึกษาหารือได้คุย ทั้งนั้นที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาด้อยกว่า หรือว่า เอ่อ เด็กกว่า การศึกษาไม่เท่าคุณ หรือโปรไฟล์ไม่เท่าคุณ หน้าที่การงานไม่เท่าคุณ แต่ว่าคุณจะรู้สึกดีที่ได้คุยกับคนคนนี้มากกว่าอีกคนหนึ่ง แล้วจะเป็นยังไงต่อ มันจะมีความลังเลใจเกิดขึ้นนะคะ ว่าวิคนนั้นเขาก็ดูแบบด้วยความที่ฐานะเขาดีอะเนาะ แล้วเขาก็ดูแบบตามใจเราดูเปย์เราอะไรเงี้ย แต่อีกคนนึงอะโอเค โปรไฟล์สู้คนแรกไม่ได้หรอก แต่ว่าอยู่กับเขาแล้วสบายใจอะ สบายใจรู้สึกดี นะคะ ก็เลยเกิดความ ลังเลใจนิดหน่อยในช่วงแรก แต่ว่า เดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ย คุณจะตัดสินใจได้ แล้วคุณจะเลือกคนที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ด้วยแล้วคุณมีความสุขที่สุด เป็นตัวของตัวเองที่สุด รู้สึกเซฟที่สุดนะคะ อีกคนนึงที่คุณไม่ได้เลือกเฮิร์ตมากๆนะ เขาเองก็เสียใจอ่ะเขาชอบคุณมากๆเลยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วคุณจะเลือกคนที่คุณรู้สึกว่า คุณสบายใจที่จะอยู่กับเขาไม่ทำให้คุณอึดอัดนะคะไม่ทำให้คุณอึดอัด ทีนี้ ก็อยากจะบอกชาวราศีกันย์คนโสดว่า มันไม่มีผิดไม่มีถูกบางคนอาจจะมองว่าโอ๊ย บ้าแล้วคนรวยๆมาเป็นใครใครก็ต้องเลือกเท่านั้นแหละอย่างเงี้ยนะคะเราอย่าไปตัดสินใครแบบนั้นเนาะ ผู้ฟังนะคะอันนี้มันก็เป็นดวงรวมนะคะเรามันไม่ได้หมายความว่า ฐานะจะเป็นโจทย์สำคัญจะเป็นคำตอบสำคัญเสมอไปเรื่องแบบนี้มันสร้างได้นะคะช่วยกันสร้างได้นะคะอยู่กับใครแล้วสบายใจอยู่กับใครแล้วมีความสุขไพ่บอกว่า building blocks นะคะก็คือสร้างได้ building block นะคะเอ่อรากฐานสร้างไปด้วยกันได้แต่ความสบายใจอยู่กับใครแล้วเรารู้สึกว่าเป็นตัวเราอยู่กับใครแล้วเรารู้สึกว่าเรา active เรามีชีวิตชีวาเขาเป็น energy ให้เราเขาเป็นพลังบวกให้เรานะคะให้เลือกคนนั้นนะคะเพราะเขาจะส่งเสริมคุณในทุกๆด้านจริงๆนะคะขอแค่เรามีความสุขเราก็จะมีพลังมีกำลังที่จะก้าวไปแบบนั้นน่ะนะคะ อ่าทีนี้มาถึงคนคุยนะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เป็นยังไงบ้างความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในปีหน้านี้ ว้าว The Sun โอเค ในปีหน้านี้นะ ใครที่ผ่านเข้ามาแล้วผ่านออกไปให้คุณรู้เลยว่าเพราะว่าไม่ใช่คู่กัน คนที่ใช่จะเข้ามาในเวลาที่ใช่ คนเข้ามาจะไม่เข้ามาในเวลาที่ผิดไม่ว่าจะเป็น เราไม่พร้อมเขาไม่พร้อมนะคะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามไม่ได้หมายถึงแค่เขามีคนอื่นหรือเรามีคนอื่นแต่เขาอาจจะเข้ามาในเวลาที่เรายุ่งมากโฟกัสเรื่องความรักไม่ไหวหรือเขาอาจจะมาในเวลาที่เราเครียดอย่างอื่นอยู่อะไรแบบนี้แต่คนที่ใช่เนี่ยเขาจะมาในช่วงเวลาที่เราต้องการพอดิบพอดีนะคะไพ่บอกว่าสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีโอกาสมีแนวโน้มนะคะใครที่คุยกันอยู่ตอนนี้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ปีหน้านะคะมีโอกาสที่จะ say goodbye สำหรับบางคู่นะคะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงมีโอกาสที่จะจากลามีโอกาสที่จะปลดปล่อยกันเป็นอิสระคู่ไหนยื้อกันคลาคาซังไปไปกลับกลับมามาหายหายมานานนะคะปีหน้าจะถึงเวลาที่จะได้ปลดปล่อยกันและกันนะคะเพื่อไปเจอคนที่ใช่กว่าเพื่อไปเจอคนที่โอกาสที่จะเข้ามาแล้วมีคนใหม่ที่เข้ามาคุยและถูกใจกว่าทั้งเราและเขานะคะ แล้วจะเป็นยังไงอีก ไพ่บอกว่าปีหน้านี้นะคะ อย่างที่บอกว่ามันอาจจะมีทั้งคนที่เข้ามาและคนที่จากไปเนาะ ไพ่บอกว่าอย่าลังเลที่จะ ถ้าถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจนะ ถ้าถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจว่าจะอยู่หรือจะไปดี ไพ่บอกว่า อย่าลังเลที่จะถามตัวเองว่าความสัมพันธ์ที่คุณอยู่ตอนนี้มันทำให้คุณมีความสุขจริงหรือเปล่า ความสัมพันธ์ที่คุณเกาะเกี่ยวเอาไว้ตอนนี้มันทำให้คุณโอเคจริงหรือเปล่า มีเขาก็เหมือนไม่มีหรือเปล่า มีคนคุยแต่ก็ยังรู้สึกเหมือนไม่มีใครตัวคนเดียวอยู่ดีหรือเปล่านะคะ คุณ ไพ่เก้าเหรียญอะมันเป็นไพ่ของคนที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ ถึงแม้จะขาดไปเหรียญหนึ่งแต่ไม่ได้หมายความว่าชีวิตแบบแย่ขนาดนั้น เหรียญหนึ่งที่ขาดไปอาจจะหมายถึงคนรัก แต่นอกนั้นสมบูรณ์หมด คุณลองคิดดูดีว่าโปรไฟล์ระดับเราอะ เราต้องมาเป็นตัวเลือกใครแบบนี้หรือเปล่า เราต้องมาทุกข์ใจเพราะคนคนเดียวซ้ำๆแบบนี้หรือเปล่า หรือเราต้องมาเครียดต้องมาอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ไม่โอเคเลยสำหรับเรา เรารู้สึกว่ามันไม่คู่ควรเลยสำหรับเราแบบนี้หรือเปล่านะคะ เขาทำให้เรารู้สึกไม่ภูมิใจในความสัมพันธ์นี้ หรือไม่ภูมิใจในตัวเองหรือเปล่านะคะ เราเหนื่อยมามากพอหรือยังกับความสัมพันธ์นี้ไม่ต้องลังเลนะ คุณลองตัดสินใจดูไพ่บอกว่า ถามถามตัวเองแล้วก็ตอบตัวเองมันจะทำให้คุณได้คำตอบนะคะ ในปีหน้าว่าคุณควรจะเหลือสิ่งใดไว้ และคุณควรที่จะปล่อยสิ่งใดไปนะคะ เพราะฉะนั้นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในปีหน้าแนวโน้มของคุณก็คือว่าอย่างที่บอกนะคะ บางคู่อาจจะมีโอกาส กู๊ดบายนะคะ มีโอกาสล่ำราจากกันไปนะคะ แล้วก็จะมีคนใหม่ๆนะคะ เข้ามาให้เราได้ ศึกษาดูใจหรือได้ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดการเสียดาย เกิดการลังเลนะคะ หรือว่าเอ๊ะเราควรจะเปิดใจดีไหมนะคะ อย่างที่บอกนะว่าคุณอย่ารู้สึกว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะมันไม่ใช่การนอกใจ แต่หมายถึงว่ามันยังไม่มีสถานะ นะคะ มันยังไม่มีสถานะ เขา ไม่ว่าเขาจะให้ความหวังเรายังไงก็ตามจนเราอาจจะรู้สึกว่าเออเนี่ย เราเรารักกัน แต่เขาแค่ ยังชัดเจนกับเราไม่ได้ เขาแค่โน่นนี่นั่นไม่ได้นะคะ อันเนี้ย บางทีเราต้องถามใจตัวเองว่าเราปลอบใจตัวเองอยู่หรือเปล่า เราเราอยู่ในโลกของเราเองที่ไม่ใช่โลกแห่งความจริงหรือเปล่านะคะ มันอาจจะมีการต้องตัดสินใจแหละในปีหน้าสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ว่าเราจะไปต่อหรือเราจะพอแค่นี้ เวลาที่มีคนใหม่ๆเข้ามาให้คุยนะคะ บางทีเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ เคยสัญญิงสัญญากับเราไว้นะคะ ว่าจะอย่างนั้นว่าจะอย่างนี้แต่สุดท้ายแล้วเขาทำให้เรารู้สึกว่าโดดเดี่ยวหรือเปล่า หรือพูดยังไงก็ก็เอ่อ ทำไม่เคยได้หรือเปล่านะคะไพ่นะคะ higher power นะคะ ก็คือ อย่างที่บอก สิ่งใดที่อย่างที่แอนบอกตั้งแต่แรกว่าสิ่งใดที่จะจากเราไปในปีหน้าหมายถึงว่ามันไม่ใช่คู่กัน เราไม่ต้องเสียดายนะคะ หมดวาสนาต่อกันแล้ว หมดบุญต่อกันแล้วนะคะ สิ้นเวรสิ้นกรรมต่อกันแล้วก็ให้เขาจากไป เพื่อที่จะมันถึงเวลา ปีหน้ามันจะเป็นปีที่อะไรที่ไม่ใช่ของเรา มันจะออกไปจากชีวิตเราจนหมด เพื่อเปิดโอกาสให้อะไรก็ตามที่เป็นของเรา มันเข้ามาหาเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นปีแห่งการตัดสินใจนะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ที่จะปล่อยหรือจะเริ่มจะอะไรใหม่ๆในความสัมพันธ์นะ มาถึงคนมีคู่นะ คนมีคู่ชาวราศีกันลัคนากันค่ะ เป็นยังไงบ้างความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในปีหน้านี้ ขอดูหน่อย เติบโต เข้าใจ สำนึกผิด สำนึกได้หรือตื่นรู้ มันเป็นความรู้สึกว่าทุกปัญหาที่เคยเคลียร์กันไม่ได้ ทุกปัญหาที่เคยเคลียร์กันไม่ลงตัวนะคะ ปีหน้าจะเป็นปีที่จบสำหรับความสัมพันธ์ ไม่ใช่ว่าจบคือเลิกกันนะ หมายถึงว่าจบคือปัญหาที่ปีนี้มันคลาคสัง เกิดเรื่องอะไรขึ้นก็ตามระหว่างคุณสองคน ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามในความสัมพันธ์นะคะ ปีหน้าจะเป็นปีที่คลี่คลาย ทั้งผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ผู้ใหญ่อาจจะเข้ามา ไกล่เกลี่ยนะคะ ผู้ใหญ่ให้ความเป็นธรรมนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าเป็นแฟนกันเนาะ เป็นอ่ะสมมุติเป็นสามีภรรยากันนะคะ แล้วสามีทำตัวไม่ดี คนที่มาไกล่เกลี่ยอาจจะไม่ใช่แม่เรา แต่เป็นแม่สามีเองที่ ต่อว่าลูกของตัวเองว่าไม่ดีกับเราแบบเนี้ย คือผู้ใหญ่จะยื่นมือเข้ามาช่วย จะให้ความยุติธรรม จะมาช่วยแก้ปัญหานะคะ ช่วยอบรมสั่งสอน ช่วยตักเตือนนะคะ ได้หมดนะคะ ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้นะคะ ว่าผิดตรงไหนอะไรยังไงนะคะ แล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะได้รับการแก้ไข ปีหน้าจะเป็นปีที่ความสัมพันธ์ดีขึ้นค่ะ ความรู้สึกที่แอนได้จากไพ่และจากหน้าไพ่ที่แอนเห็น ปีหน้าจะเป็นปีที่คนมีคู่ความสัมพันธ์จะดีขึ้น ได้รับการเยียวยานะคะ ในในหลายๆอย่างในหลายๆด้านนะคะ กลับมารักกัน กลับมาเข้าใจกันนะคะ มองอนาคตข้างหน้าไปด้วยกัน สิ่งใดก็ตามที่เคยผิดไปพลาดไปพลั้งไปนะคะ จะได้กลับมา เอ่อ เข้าใจกันใหม่ นะคะ ทนุถนอมน้ำใจกันใหม่ คู่ไหนที่คิดว่าถึงทางตันแล้วแม่เลิกแน่ๆเลยจ้า เอาไม่อยู่แล้วจ้า ไม่เลิก ไม่เลิกนะคะ ไพ่คุณกับเขาคือไพ่ที่มันยัง ยังไม่ใช่คู่ที่จะเลิกลา ยังเป็นไพ่ที่ยังต้องมีบุญมีกรรมมีวาสนาต่อกันอยู่นะคะ ไม่ว่าปีนี้จะ ละหกละเหินจะเกิดปัญหาใดๆก็ตามอ่ะ ไม่มีใครเลิกกับใครได้คู่ของคุณอ่ะ ยังไงก็ยังรักกัน ยังไงก็กลับมาดีกันสำหรับคนมีคู่ชาวราศีกัน เพราะฉะนั้นถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ อะไรอภัยได้ก็อภัยนะคะ อะไรที่ ปรับความเข้าใจกันได้ก็ปรับซะนะคะ ยังไงก็ตัดกันไม่ได้ขายกันไม่ขาดนะคะ บางอย่างก็อารมณ์อร่วยได้ก็อารมณ์อร่วยนะคะ อยู่ด้วยกันปรับความเข้าใจกันนะคะ ถึงเวลาก็ถ้ารู้สึกไม่ดีนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์พักไปบ้างชะงักไปบ้างชั่วคราวนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวถึงเวลาแล้วก็จะต้องรีบกลับมาร่วมหัวจมท้ายด้วยกันอีกอยู่ดีไม่เลิกนะจ๊ะ โอเคครบทั้งสามสถานะ เดี๋ยวเรากลับเข้ากันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ